กราบสวัสดีพ่อพ่อชาว Free Fire ทั้งหลาย วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire วันนี้ก็จะไปเล่นด่าน ด่านอะไรดีวะวันเนี้ย เฮ้ยสไปเดอร์แมนนี่มันกี่วันวะ
ไม่รู้
ลองเล่นด่านนี้บ่ ด่านนี้บ่ ด่านออกอาวุธทีมเนี่ย เออเล่นจัดไป กดดิ
ปิดไปไหม ปิดไหมสิ ดัง ปิดไหมแม่
เออ ต้องต้องต้องเอาหมัดไปไล่ต่อยเขาเหรอได้ได้มันอยู่ไหนเฮ้ย เอาโอ้กูกำลังห้าวเลยโอ้มีดไปไล่แทงเขาเหรอมา เฮ้ยอย่าให้แพ้นะมึง อืมอืม
First blood.
อืม
เย็ด
อืม อืมอืม
Double kill.
มาไหนอีกวะมาดิ เนี่ยเนี่ย ไปไหนล่ามันล่ามัน ไปไหนวะ เฮ้ยอย่าให้มันได้แทงนะเว้ย เอา โอ้โห อัดให้ยับ
Double kill.
หัวหัว
ถุย ถุย
อาวุธมันจะเอา หัวหัว โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เอาระวังบล็อก
บักจอบบักจอบลอยทั้งหลายนี่ โอ้โห ด่าน
อุ้ย เอา เอาไปก่อสร้างก่อนเลย
โอ้ทนายได้ปะ ไม่น็อกปะโอ้โห เฮ้ยเอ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 ้ยหลบดิเอ้ย
มึง
เอ้ยเอ้ย
ดูหน้ามัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงดูหน้ามัน
โอ้โห กูเบื่อ เบื่อปืนนี่ชิบหายเลยว่ะ
หัวแตก
สวยสวยเปลี่ยนปืนดิเปลี่ยนดิ
หัวแตก
เอาทำไมไม่เปลี่ยนปืนให้กูวะ
มันอีกคิวหนึ่งอีกคิวหนึ่ง
อ๋อมันคิวทีมเหรอ โอ้
อุ้ยอีกตัวเดียวเอ้ยได้ปืนใหม่แล้ว
โอเคสวยนั่นแหละ
โอ้ยปืนกากกว่าเดิมอีสัตว์
ดี เน้นลุมเฮ้ย แตก
อ้าว
โอ้ ไม่เอากันวะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหปืนแม่ง เอาอีกสามคิว เฮ้ยมันจะไล่ทันแล้วนะ โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมันมันจะไล่ทันแล้วนะเว้ย
เออ หัวแตกไป
ไปไหนกันวะ โอ้โอ้โห ปืนแม่งกระช้า
มึงอย่าพูดดังมันจะหลับ
พอคุณดุมแบ้ โอ้ย
มึงมึงจะแล้วมึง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 
อัดมันเลย
มึงเอากูยิงเต้ยก่อนได้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเชี่ย
มึงหลังเข้า
โอ้โหไม่ทันว่ะปืนแม่งอะไรวะ เออ แล้วก็ไม่ซูมให้กูด้วยนะ โอ้โห แม่งจะไม่ไหวมันอยู่แล้วอะ จากตอนแรก จากตอนแรกนี่แบบ มาอย่างเท่เย็ดเท่แต่ว่า
มึงหลัง
โอ้โห มันจะตามทันแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย
แตก
สวย โอ้โหแล้วโอ้โห
มันมันยังปืนแกมันต้องนั่งเล่นมันจะได้ยิงรัว
หนักปืนเลย มันไปเดี๋ยววะ ตัวเดียว เออสวย มันไปไหนหมดวะ โอ้โหปืนนะ
ไม่ต้องนั่งเล่น
โอ้โห ยังกระติดบั๊ก
กูบอกเลยติดบั๊กจริงๆไอ้สัตว์
ไปตรงนั้น
เฮ้ยมันจะตามมาทันแล้วเหรอวะ โหสไนด์วะ
ยากว่ะเอาไงดีวะ
อุ้ยสไนด์ด้วย โอ้ยระเบิดว่ะมึงระเบิดระเบิด นี่แหละเจอแน่เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน เอาเอา โดนสักตัวก่อนนะ แจกไป แจกไป เดี๋ยวกูพีชีพเพื่อพวกมึงเอง <laughs> เดี๋ยวกูพีชีพเพื่อพวกมึงเอง เฮ้ยตัวเดียว ทุบมันให้ได้ สวย
เค
กูปิดเอง <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
โอเคหาสาย